สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ คลิปสอง นางงามเปล่ารถนะ เดี๋ยวพานางไปหยอดรถก่อนนะคะ มี FC ถามว่าเป็นหยังคือได้หยอดรถดีเพราะว่ามันเป็นการที่แบบว่าคนที่เอารถไปจะได้เอามาจอดที่เดิมนะคะพี่น้องคะเวลาเขามาจอดที่เดิมเขาก็จะได้เงินเขาคืนนี่สินะ มันต้องหยอดเหรียญปอนด์หนึ่ง นี่ก็จะเป็นระเบียบนะครับคือเขาจะบ่ได้ไปถิ่มไว้ทั่วทีบนะคะ นางก็สิหยอด อีกด้านหนึ่ง ขากลับก็มาเสียบเอาคืนพี่น้องค่ะ
แค่กันก็ไม่ต้องหา
อ้าวเอานี่เอานี่เอากระเป๋าใส่เนี่ย
โซบะ
ถุงใส่แนวกิน เพราะว่าต้องเอาถุงมาใส่น้ำนะคะคันบ่ใส่ก็ต้องได้ซื้อใหม่ สวยเนาะ รถเข็นน่ะไม่ใช่เธอ
คุณค่ะ
<laughs> ไปดูส้มให้พ่อใหญ่ก่อนเดี๋ยว
เอาของเขา ส้มใดจ้า
ของพ่อใหญ่นี่เดี๋ยวฉันจะไปดูพักนะฮัน พ่อใหญ่เอา3ถุง
หวานบอก
ไปกลับไปพัก
ไม่เจอกันนี้
เธออ้อมไปทางโน้นนะ เอาผักก่อนพี่น้อง แตงไปตำ เอาพริกกัน
มันเคยมีเป็นแพ็คๆแน่เนาะ
แพ็คหนึ่งก็2ลูกราคาเท่ากัน
โอ้ยทำไมมันเอาแบบเหี่ยวๆนี่เลยเหรอเอาสดๆหน่อย
มันเหมือนกันหมดนะสมาวี ปุ๊บ
จะให้เธอ ตรงตีนเนี่ย
ไล่ตาบ่พี่น้อง ไปเอาพริกกันพริกขี้หนูฉันหมด
โอ้ยเดี๋ยววันศุกร์ฉันต้องเอามาให้ได้ไม่น่าตัวเอง พริกร้านแขก ไม่ได้มาสักที
หนึ่งถุงหนึ่งพริกโอ้ย เอาไปพ่อขัดคือพี่น้อง
ขัดไว้ก่อนนะวันศุกร์เอามาไม่ต้องพริกเรา
หอม หำแขกพี่น้อง หอมหอม
ของผู้ใหญ่เอาอย่าง
พ่อใหญ่เอาเท่านั้นกับไข่
โอ้ยนมเอ้ยไม่ใช่ orange juice
ก็นี่
อ๋อเราไม่ได้น้ำส้ม
เอาเดี๋ยว ไปดูเนื้อวันนี้ไปเอาเนื้อ สมาวีเนื้อนี้ ไปก้อย
เอาเนื้ออย่าง
ก็ไปเบิ่งหมูสามชั้นในฉันนะทางนั้น
เอาสิ
เอาไปเฮ็ดมื้อหน้า
Two in there.
ใช่
เออ
Two sirloin steak. Do you prefer to have two of them?
อันที่เป็นแพ็คที่เธอเอาไปทอดน่ะนะ
So 2 for £6 or 1 for £4.50. So you're better off getting.
เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อก่อนเพิ่นขวางทางฉันอยู่
ไม่ใช่สามชั้นนะ หมูสามชั้น
นี่ไง
อันนี้เขาเรียกหมูสามชั้นเหรอ
นี่แบบเธอทอดน่ะ นี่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 โอ้ย
ที่มันติดมันเยอะๆน่ะที่แซ่บ
อันนี้มันหมูสามชั้นก็สามชั้น
โอ้ก็จังซี่นี่แหละสามชั้นหนึ่งสองสาม
เห็นปะ
โอ้ยมันก็มีสองชั้น โอ้ยแต่ว่าของเธอ
นี่ไง นี่
บอกเขาเอาติดหนังก็คือกันเนี่ย
อันนี้มันดีบ่มันหนังนี่
นี่นี่นี่อันนี้เนี่ยอ๋อนี่ซี่โครง
โอ้ยบ่บ่บ่ นี่
แต่มันก็คือกันนะเนี่ยเป็น
หนังมันไม่เข้าออกแล้วไม่มีหนัง Sorry วันนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
16
เธอจะเอาอะไร
คือแบบ
เอาไหนก็ได้
ว่ามันไม่ได้ติดมันเลยนี่จังซี่เนี่ยติดมัน
นี่ ไหน
เนี่ยอันนี้ก็ติดมันก็คือกันเนี่ย
ไม่คือนะนี่มันสเต็กหรือเปล่ามันเขียนบอกว่าเป็นสเต็ก
บอส pork loin สเต็ก อันนี้ก็สเต็กเหมือนกัน
ก็เอานั้นแหละ
อันไหนล่ะ
อันนี้น้อยนี่จะกินผู้เดียวนึง
บอมันก็คือเดี๋ยวก่อนอันนี้ใส่เบิ่งราคานะมัน
อันนี้2 บาท
2 บาทอันนี้ละมันได้40นะนี่อันนี้ก็2 บาทกว่า ถูกกว่า ถูกกว่าเชื่อใส่ ประหยัด โอ้ยนี่ไงสามชั้น จังซี่
เออนั่นล่ะ
เนี่ย belly slice นี่แหละเนี่ย
เออ
แล้วแต่กันเข้าปากกันคือกัน
ไปเบิ้งข้าวสาร ไข่แล้วก็ข้าวสารข้าวสวยอะเผื่อหล่อนกับผัวหล่อนมา เพราะว่าฉัน มัน
อ๋อนี่หมายถึงจะบอกว่าฉันมาบอกว่ามันทำให้สิ้นเปลืองใช่ไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่ฉันไม่ได้พูด ไข่ฉันเอา ข้าวสารอยู่แผนกนี้
เอาไข่แต่
นี่นี่นี่เอาข้าวอย่างนี้
เอาไข่ฉันแต่ว่าไข่ไก่
ไข่หล่อน ไข่หล่อนก็ได้ เอาหล่อนมีไข่ด้วยเหรอ
ก็ อืม
นี่ฮ้อนเนี่ย
มดลูกไง รังไข่
เอาแบบนี้เหรอ
ฉันก็เอาไปหุงไว้อย่างนี้
เออเอาใส่ถุงมือ แล้วก็ไข่อยู่ทางโน้น เธอจะทำอะไรกินล่ะวันนี้
โอ้ฉันก็กิน
เอามากินก็ ฉันทำก็เนี่ยค่ำๆนั่นแหละ มันจะเขียนบอกอยู่นี่
ไม่ ขายเนี่ยเอง
เอาแผงยาวเลย นี่ครับ
กลัวแตก โอ้แตกเลย
เปิดดูด้วยเผื่อมันแตก
แตกหมดค่ะ ไซส์ M เอาไซส์ L
แตกเหรอ
เธอให้ฉันฟรีได้ไหมอ่ะแตกแบบนี้
เขาก็บอกเอาไปลูกที่มันแตกนะ เธอขวางทางเขาหรือเปล่า ดาก้า ไปแผนกวาย
อะไรนะ
หมดแล้วไปแผนกวาย เธอเอาอะไรหรือเปล่า
จะเอาผู้ชาย
อย่าเคี่ยวหลาย พามาช๊อปปิ้งมาได้พามาหาผู้ชาย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายจะเจอซาซีค่ะ
แล้วก็จะกินขนมก็อยากกินขนมแป๊บนึงนะ
ปั่นเด็กน้อยแล้ว
ดูแล้วรู้ ว่ามันมาแบบใหม่นะเนี่ย เคยซื้อให้ลูก ว่าพ่อแม่มันนี่อีกอันนึงหรือว่าอะไร ซื้อไปให้ลูกกินนางชอบ วายขนาด
เอา2 ขวด
ว้าย มากินหลาย2 ขวดพอดี2 ขวดสุดท้าย
มาไปเก็บตังค์
ฉันใส่จะเป็นสี่หลัก หาช่องผู้ชายนะจ๊ะฉันไม่จ่ายตรงผู้หญิงนะจ๊ะ
<laughs> ก็แล้วแต่มันมีแต่ผู้หญิงไม่เห็นเหรอผู้ชายที่ไหนล่ะ
คิวยาวแค่ไหนฉันก็ต้องรอนะจ๊ะ
ดูความเคี้ยวของนาง ก็คงต่อตรงนี้แหละ เร็วๆหน่อยทำงานอ่ะ เอาไปใส่ถุงด้วย บรรจุถุงด้วย ฉันจะเป็นคนถ่าย
เล็กค่ะ
มื้อนี้สิหมดเท่าใดนะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่ครับ ที่นี่ต้องบรรจุใส่ถุงเองนะคะเขาบ่ใส่ให้เรานะคะ
เล็กน้อย
เข้าไปสิ
กินกาแฟ
กาแฟไหม พริกจะร่วงแล้ว
พอแล้วล่ะ
โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยว พอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวไปเก็บจ่ายตังค์ก่อน